ไปไปกลับบ้าน เมื่อบ้านกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก เด็กหน่อยมาเที่ยวป่า ม่วนหลาย
ได้กินน้ำมูกแล่นเข้าหาน้ำมูก
ขึ้นหน่อยหลายอยู่แถวนี้แบบนั้นที่มันพ่อได้ดังอยู่เนาะ ทั้งขางมันก็พ่อได้เก็บอยู่ ไปเลย
โอ้มันกินซ่องเป่าเขาเป๊ะมันได้กระ
เออ นี่ตัวนี้มันกินตัว อุ้มกินหญ้านี่ คอมมิวนิสต์ นั่นโลกกินเบิงให้มันแห้งโพดให้มันทวนกัน กินมื้อนั้นกินอยู่อันนั้นหมองนั้นโอ้ยกินดีจนว่า แห้งๆ ที่ของอบจเพิ่นปลูกต้นกล้วยนี่ เพิ่นมีน้ำพร้อมต้นนี้ระบบน้ำ หักไปให้แม่ไปดังไฟแน่ โอ้ ปีเอ้ยกินเป็นบ่ ต้นนี้อะ <laughs> กระโดน
ต้นกระโดนนี่เป็นต้นกระโดนแท้
แม่นบ่ล่ะเก็บไปให้พ่อแน่ บ่แม่นบ่แม่น
เฮ้ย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 
ไอ้แก้วป่น
พอดีตัวมีน้ำพริก
โอ้พี่ผู้ใดงามแท้ ดินเขาดีน้ำเด้ดินอันนี้น้ำแน่ พริกยางงามเลยดินดีแล้วเขาก็มีฝุ่นมีหยังใส่
เอ้ยผู้ช่วยศาสตร์มาสิว่าปลูก เอ้ยต้นมะม่วงเพิ่น
ไปไปโอ้ย
โอ้ยเนาะ
ไป
โอ้ยเป็นไงเด้ไปตามคนอีกแล้ว
ตะปูตะปู
จับเอาจับเอา
อู้ เนาะหมู่เจ้านี่ก็ได้
บ่ฮอดบ้านจักเทื่อดอก
ไปตาหอดบ้านบ่
โอ้ต้นของอันนั้นแหม่ คนเขียวบ่ปลูก
งามคักเลย ดินดีเด้ แล้วก็อันนั้นน่ะมันเป็นดินข้าวซาว
พื้นเขากองไว้ให้แล้ว
เออ เพิ่นบ่ดังแล้ววะนี่ของแม่เขียวกองไว้โจโกอยู่
กองไว้อยู่แล้วบ่ดังดอก
พื้นหน่อยๆพอดีนะเก็บ ดังดี
นี่ของแม่เขียวนี่
นี่นะ งามคักเลยดินดี ดินโละใหม่สิงามจังซี่ล่ะ อิหยังล่ะหาเล่มอิหยัง ได้แนวกินแล้ว ไปเมื่อบาน
ไปทางพุ่นเขาอ้อมลงมาทางพุ่น
ไปมา เอาคนละทางเด้อพี่ปี ออกจากเลาะป่านะคะ
เข้าเมือง
<laughs> เข้าเมือง ใส่ละท่องไปใส่ละท่อง ท่องหลงไปน้ำพี่ปีแล้ว เฮ้ยเฮ้ย <laughs> คุณเห็นตัวนั้นแล่นใส่ ท่อง เห็นหมา เห็นตัวนั้นนะคะ
โอ้ เออเออ
มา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 พุ่นสิดุดไปใส่ตะพุ่นแล้วพุ่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวว่า โอ้ยจะแข็งเลยนะ กินเลยเด้อ
เพิ่นจะเฮ็ดไปใส่บุญพระเวทแล้ววะ ดอกอันนั้น ได้อิหยังกินนั่น ฮะ กินเป็นอยู่ติ เปียกบักนัดหัวบักนัด อยากละติเนาะบ่ได้กินโดนละ ออกมาจากป่านะคะ เด็กๆ พี่มาพ่ออีกแล้วกลางทางอีกแล้วพี่น้องเอ้ยพี่ สิไปตีกับหมาแล้ว <laughs> เออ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 สิปกป้องให้ตังเนาะ ไรสิมาเก่งติเฮ้ยเจ้าสิเก่งติเออเออเออ เออ เออเออ เก่งคักเลยโอ้เออ เออเออเจ้าสิมาเก่งใส่ตังข่อยติ เออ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  เออเจ้าเก่งติหมู่เจ้านี่ฮะ เจ้าสิมาเก่งใส่ตังข่อยติ อุ้มจัดการอย่างเดียว
น้ำ ที่น้ำกินบ่แถวนี้ มามามา มาโอ้ มาคือยังอ้วนขึ้นตัดขึ้นเนอะ
เจ้า
เออ
เก็บขาน่ะ
แล้วก็ขายอีกอ่ะ
พี่แม็กไม่เอา
ตูนลงขา
พี่แม็กไม่เอาค่ะพี่รู้สึกภาพ
ทั้งตูนทั้งนั่นแหละ
ไปแล้วพี่แม็กไม่เอาไปจ้า
อ้วนแล้วอันจูรูเลย เอาพี่เกลก็ว่าแต่พี่อุ้ม
<laughs>
เออ
ไปยังนั่นสิไปอาบน้ำติ
โอ้ยบ่ใจน่ะบ่ต้องไปดอก
ฮะ สิไปอาบน้ำ
มันบ่ใจน่ะบ่ต้องไป
ไปแล้วพี่น้องสิไปอาบน้ำแล้วพุ่น
มาเลย
สิไปลงสระแก้วแล้ว
แต่บางอันลงดอก
มามามา มาสุเทือกับบ่กล้าลง
ลงได้บ่ หาป่วนบ้านเขา
ขึ้นค้อนก็ได้ลูกขึ้นค้อนก็ได้ เอ็ดบอลค้อนมีบันไดก็ได้
อุ้มบ่กล้าออกแค่ขึ้นค่ะ
โอ้ย หุ่นคือจังคนละอันใส่กันแท้เนาะ
มื้ออื่นไปนำติ มื้ออื่น
แก้วบ่ไปติ แก้วอยู่คนละโครงการ
ขาไปบ่ได้ จักกันเลย ยังบ่ฮู้สาเหตุ
หึ หึ หึ
เข้าไปข้างใน ย่างเลยจักหน่อยหนึ่งปะ สิย่างไปสำรวจเบิ่งงานมันเฮ็ดงานจะได้ มีพนักงาน
สวัสดีค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ ท่านที่เข้ามา อันนี้ก็เดินรอบป่าเลยนะคะ มาทะลุบ้านแก้ว คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ของพระเจ้า